ฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำ ถวายลำให้อยู่ยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงผ่านเอ้ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้ง เหลียวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี
พี่เสือก็มีรายชื่อนะคะ
โอ้ยนอใจ
พรุ่งนี้
พ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานวลยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไว้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6
18 ต่อไป9 โมง
ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว่าวุ่นติดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งต่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแด นอสุดท้ายเอ
ก็สวยงามมากนะครับ FC นะครับน้องมุก นะครับน้องมุกเมเดย์หรือน้องมุกนาคาบุรีนะครับนะก็สวยงามมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บอสอนสตอรี่กันด้วยนะครับ ฝาก TP Coffee TP Gogo แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วยนะครับ FC ทางบ้านนะฮะ 092 794 7526 นะครับ เดี๋ยวไปเชิญ ในชุดต่อๆไปนะครับ วันนี้รอชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในการแสดงนะครับของวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับที่ตลาดนาคาบุรีนะครับนะ พ่อค้าแม่ค้าก็ทยอยเปิดร้านนะครับ ส่วนนางรำก็ มีรำแต่เช้าเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับ ก็ นี่ครับตลาดเริ่มทยอยเปิดกันแล้วนะตอนนี้พี่เสือก็วิ่งวิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ เริ่มไปเปลี่ยนชุดแล้วนะมีรำนะครับนะ มีรำป้าคำใสก็มีรำนะฮะนี่นะครับกำลัง รอการรำนะครับ FC นะฮะ ก็บรรยากาศนะครับ ปากแปรก็นอนนี่ฮะอยู่หน้าร้านนะ นะครับ ก็นี่ครับร้านค้าเปิดแล้วนะครับเปิดให้บริการแล้วนะครับนี่กันด้วยนะครับ ช่วงนี้หน้าดำนะครับแดดแรงมาก FC นะ ผมนี่หน้าแทบไหม้นะครับนะครีมกันแดดก็เอาไม่อยู่
ประจำที่เลย
<laughs> ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ